การีสินนามิทังรูปังรูปคาดิทังปะปังคุณังอิสติปุติสันทิหมารณัตังหิสีวิตังพระพุทธเจ้าได้ตัดคาถาคาถาหนึ่งไว้ที่อุตตกณัณฑ์กายตรณฑ์ปุตปาลบเรืองของ,งานางอุตรเทรีได้ตัดคาถาววา ปริศนะมีทางรูปังโรคานิทังประพังพวกนั้นพิสติปูติสันเทหูมรนันตังชีวิตงนงแปลภาษาลาบอกว่าพวกนี้คือห้างกายนี่นะแกงอมแล้วแกสาระแหละถือความแกเบียดเบียนแล้วโรคานิทงังเป็นห้างของโลก เป็นที่อยู่อาศัยของโรคโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายอาศัยยังเกิดขึ้นอาศัยหุปทางกายนี่แหละเปนว่าเฮามีอยังขึ้นมาโรคภัยกับเบียดเบียนมีตากับโรคตาเบียดเบียนมีหูกับโรคหูเบียดเบียนมีดังโรคดังเบียดเบียนมีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งบ่ว่าจะเป็นทับไตใส่พุงแขนขาโรคก็เกิดขึ้นตามทับไตใส่พุงตามแขนตามขาพวกนั้นแหละ แล้เลยบอกว่าห้างกายนี่เป็นเสมือนห้างของโลกเป็นที่อยู่อาศัยของโลกโลกครคภัยไข้เจ็บนี่อาศัยอยู่ตามอัตตภาพห้างกายของเขาเนี่ยตามผู้พห้างกายของเขาเนี่แหละเขาเลยบอกว่าโรคฆ่านิทังเนี่ยเป็นห้างของโลกประพังผู้นางเป็นธรรมชาติที่ผู้พังมันเสื่อมสลายไปเรื่อยเป็นบ้าเสื่อมสลายไปเรื่อยผู้พังไปเรื่อยบอ่คงอยู่อย่างเดิม เอิ้นว่าธรรมชาติที่ผูพัง่างกายนี่เป็นของที่เน่าเปื่อยทรงกินเหม็น่นเว่าเป็นของเน่าเปื่อยทรงกินเหม็นเพราะอย่างหล่ะเป็นที่ล้างไหลออกของสิ่งปฏิกูลทั้งหลายออกมาทางตาเอินอเอ้นว่าหยังขี่ตาเห็นบ่องหนายินดีหนาพอใจบ่ เป็นสิ่งที่ปฏิกูลออกมาทางหูเอิ้นขี่หูออกมาทางดังเอิ้นขี่ดังออกมาทางปากเอิ้นขี่แขวขี่ปากออกมาทางเทวาน,นักเอิ้นว่าอุจาระออกมาทางทวานเบาเอิ้นว่าปัสสาวะไล่ออกอยู่เป็นประจำเลยเขายังเบื้องเห็นสวนดีอยู่บ่บมมีสวนดีเลยไหมบ่ เนี่ยมมีส้นดีเลยในอัตภาพทางกายทั้งหมดนี่นะเป็นที่ลังไหลออกของสิ่งปฏิกูลจริงโสโครจิิงที่บ่น่ายินดีบ่น่าปรารถนาขีหูขีตาขีดังขีแข้วขีมุกเป็นสิ่งที่น่ายินดีบ่เม่นตัต้องไปอุจาราปัสสาวะเป็นสิ่งที่น่ายินดีบ่พวกเหงอพวกใครก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระองค์เลยตรัสว่าเป็นของเน่าเปื่อยเพราะเป็นที่ลังไหลออกของสิ่ง ปฏิกูลโสโครสุดท้ายก็ต้องเป็นยังไงละ่ะแตกดับไปในที่สุดมรณะนนต่างหิชีวิต่างเพราะชีวิตทั้งของสัตว์ทั้งหลายนี่นะทั้งมดนี่นะมีความตายเป็นที่สุดมันสึแตกทําลายในที่สุดเลยอัฐภาพทางกายของเฮานี่แต่เฮาบ่ค่อยด้ใส่ใจดอกเป็นบ่แต่ละมือแต่ละเวเรเฮากับบ่ค่อยได้มาใส่ใจ เมื่อบกคายได้มาใส่ใจสิ่งที่สปกปรกโสโครกสิ่งที่เป็นปฏิกูลในอัตภาพ่างกายของเขานี่ยตันหามานะทิฐิอันเป็นต่อพอวันตะเนี่ยเป็นเหตุให้เราต้องเว้นนว่ายตายเกิดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกุ้มลมจิตใจของเขาความยินดีความพอใจความเพลิดเพลินความมีมานะทือโตความเห็นพิษมันก็ครอบงำจิตใจของเขาเนเมื่อบรได้พิจารณาก็เป็นแบบนี้ ลายครั้งลายคราวในสมัยพุทธกาลที่พุทธเจ้าได้ตัดคาถาเ้นนี้ออกให้กับสัตว์ทั้งหลายที่ยินได้ฟังพ่อพิคุพิคุนีก็ได้ฟังอุบาสกอุบาสิกาได้ฟังบางคนบรรลุธรรมอย่างเ่นในพระสูตรนี่นะพระองค์ตัดคาถานีนนางอุตราที่ดีก็บบรรลุเป็นพระสูตรได้บันบางคนก็ได้ฟังแล้วยินดีพอใจเพ่อเพลินในภาษิตของพุทธเจ้าแล้วขอบวดเห็นปะขอบวด,บวดได้บางใจว่าอย่างไรได้บางใจว่า เขาบวชไปแล้วสิเจริญสมณธรรมจนบรรลุถึงมาผลนิพพานก็ต้องเป้นไหวไตเกิดอีกตัดสินใจทิมครอบทิมครัวเงนินจานบัานจองญาติกาวงศาทรัพสมบัติออกบวชเป็นบรรพชิตเพื่อให้การประพฤติปฏิบัติธรรมน้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างสิ้นเชิงบางคนบวชมาแล้วกับรรลุเป็นภาริยบุคคลพระโสดาบรเดสกทาคามีเดอนาคามีเดบรรลุเป็นพระราหันเด บางคนบอสามารถที่จะเฮ็ดมักทั้งหลายคือโสดาปเจนมากเป็นต้นให้บริบูรณ์กับมีสุขติเป็นที่ไปในเบนื้องหน้าเดแต่หลายคนหลายท่านติดในราบสักการะเหนบอบวชมาแล้วปพุตตินปฏิบัติธรรมเดมีความหู้ความเข้าใจในพระาศาสนาเดสร้งสอนเอนนยา,ยนา,กกา,นาตนญาโยมในราบสักการะเพิ่มพูนถึงมาติดในลาบสักการะ เมื่อติดในลาสากาละแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลต้องพินาศชิบหายเป็นผู้เคลื่อนจากศสาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงจะพระด้สิกขาราพิศแต่พอเหตุที่ติดในลาสักกาละนั่นแหละก็เป็นปัจจัยให้เคลื่อนจากพระสัทธรรมคําสทองสนของพระองค์มีประสูส่วนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสังยุตติกายนิทานวัคทาริทัศสูตรสมัยนัน่นพระองค์ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน อารามของท่านนาถวิติกาเศรษฐีเออได้ตัดกับพี่กุ้ทั้งหลายไว่พี่กุ้ทั้งหลายลาศกการะคําสรรเสริญทารุณเพททอนหยาบคายเป็นอันตรายแกทาอันกเจจกษมจะโยคะบอมีทาอื่นยิ่งกว่า่ันบอกว่าลาักกาะละนี่นะคาสรรเสริญเยนโยนียน่เป็นเหตุเป็นปัจจัยบุคคลต้องประสบทุกข์ ทารุณผลมาเพิท่อนหงาบขายเนี่ยันจะบอกว่าทารุณทารุณแบบใดความจริงราษสรกรรคําสนรเสริญมันนอาจจะเป็นสิ่งที่ดีบุเปนบอกแต่พระองค์บอกว่าทารุณเพิท่อนเงาบขายย้อนอย่างไะย้อนเหตุให้บุคคลเนี่ยต้องได้หับโทษฐานอันโหดห้ทารุณในปัจจุบันกระเส้นกันเห็นบอกเสื่อมจากพระสัตธรรมความสงสรถึงตามนิติศิลินทาถ้าหากบุคคลใดติดในราบาารสักรรคําสรรเสริญทายที่สุดแล้ว สิ่งที่บอควรเฮ็ดเขาก็สามาเห็ดได้เพราะราบสักการะคําสรรเสริญแนวทึกเขาก็เว่าผิดได้แนวพิษเขาก็เว้าถึกได้เพราะราบสักการะคําสรรเสริญทายที่สุดหลังจากแตก่กายทํา้ายแล้วก็ต้องเข้าถึงอบายทุคติวิดีบาสนรกอันเป็นสถานที่ที่ทารุณเพทท็ดทอนหยาบคายพระองค์เลยบอกว่าราบสักการะคําสรรเสริญทารุณเดอเพทท็ดทอนหยาบคาย เป็นอันตรายต่อธรรมอันเกษมจะดูค่ะเป็นอันตรายต่อพนนันะิพานนะเป็นอันตรายต่อพันิพานในพระสูตรบางสูตรเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเป็นอันตรายแมรร่แต่พระเสขะพระโสดาบันระสกธาค,คามีพระนาคามีก็ยังเป็นอันตรายอยู่ทำเรานี่นะคือราสฎรก,กาละคำสรเสนิยังคัดข่วงมักเบื้องสูงของพระอริยเจ้าเรานั่นอยู่าหากยังติดในราษสก,กาละคำสริญน้ นันประจําเป็นต้องว่าถึงปุถุชนคนเข่าคือเขาเพราะเลยตัดมาพี่ก็ต้องหลายเปลี่ยนเหมือนกับเหมือนป่านะป่าบางโตในโลกนี้นะมันเห็นแก่เหงือ่อติดในเหงือ่อเลยกืนกินเบ็ดของนายพานเข้าไปยอมประสบทุกข์ได้ถึงความผิดหน้าชิบหายและนายพานนั่นสามารถเฮ็ดได้ตามปาัาราน เมื่อป่ามันไปกินเบ็ดเนาะป่ากินเป็ดเข้าไปกุ้นเข้าไปเป็นอยงไล่ะเบ็ดเกาะตามปากตามคอเกาะใส่กกเกาะพุเหมนว่าตอนที่รับความทุกข์ทุกทางกายเกิดขึ้นทุกทางใจเกิดขึ้นโทมนัสเกิดขึ้นที่หับทุกด้ครับความพินาศบ่ถึกขาถึกเก่งหเห็นว่า นายพานหลังจากจับปลาได้แล้วก็สามารถดึงไปนี่ก็ได้ดึงไปหั่นก็ได้ติดเบ็ดเขาเลยเด้เขาดึงไปไสยดึงไปขัวดึงไปหนาดึงมาหลังเฮ็ดได้หมดเขาอยากทุบอยากตีอยากขะฮ็ดได้หมดป่านั่นต้องถึงความผิดนะพกรกอฤทธาว่าพี่คููทั้งหลายคำว่านายพานเบ็ดนั่นเป็นซื้อของพญามารเนอพญามารนี่เปรียบเสมือนกับนายพานเบ็ดนั่นเละ ส่วนคำว่าเบ็ดนั่นเป็นซื้อของราบสักการะคำสารเสริญน,นี่แหละเบ็ดเน่ะนเปรบเสมือนราบสักการะคําสารเสริญที่ในพานนี่นะเขาใส่เนื้อเข้าไปเนาะเมืออ่อวันในพานก็นเอาเนื่อไปกอเบ็ดเอาอย่างไรหู้เสียงกินรสพุทธภพนี่แหละเอาหูบเสียงกินรสพุทธภพนี่ ไปใส่ในเบ็ดของเราเป็นเหยือเหนือของเบ็ดของเราติดนะติดในราบสักการะคำสรรเสริญยนยติดในหูในเสียงเป็นต้นเรานี่นะก็เป็นเหตุใหพ้พิธาสิ้หายพระองค์เล่าว่าพิคุบางองค์ผู้ยินดีพอใจในราบสักการะคำสรรเสริญพิคุนี่แหละเขาเอินว่าเป็นผู้ติดเบ็ดของพญา,ามารถึงเบ็ดของพญา,ามารแล้ว ต้องได้หับทุกได้ถึงความพินาศพญามารน่อมเฮ็ดเขาได้ตามปารถนาพญามารก็จะลากไปอ้าวมือนีเจ้าต้องไปทิศเหนือเ้อะมือนีเจ้าต้องไปทิศใต้มือนีเจ้าต้องไปทิศตะวันตกมือนีเจ้าต้องไปทิศตะวันออกมือนีเจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้มือนีเจ้าต้องไปแบบนั้นสามารถสร้างได้สราได้สามารถเฮ็ดให้เป็นไปตามอำนาจของมันยอนอย่าง่ะเทาติดเลเห็นบ่ ติดในราบสักการะติดในคําสรรเสริญยือนเป็นแบบนี้พองคลยจัดว่าเพราะเหตุนั่นแหละภิกกุทั้งหลายพวกทานควรศึกษาแบบนี้ว่าเฮาจะบอติดในราบสักการะคำสรรเสริญยืนยอลาบสักกะคำสรรเสริญยอยจะบอครอบงำจิตใจของเฮาตั้งอยู่ได้ พี่คู่ทั้งหลายพวกทานควรศึกษาแบบนี้เลยพระองค์เตือนเขาอยู่ว่าให้จิงใดเนาะให้เฮานี่พิจารณาอยู่เป็นประจำว่าลาบสักการะคำสรรเสริญย,ยนยนจะบอกรอบงามจิตใจของเราได้เขาจะบอกเป็นไปตามอำนาจของลาบสักการะคำสรรเสริญยนยนยน,นั้นให้เฮาศึกษาบแบบนี้พระองค์เลยตัดไล้แบบนี้